สถานการณ์ที่เราสงสัยแล้วก็ส่งตรวจเนี่ยเจอเกือบห้าสิบราย แต่ให้ท่านมั่นใจไว้เลยว่าตอนนี้โอไมครอนคงจะอยู่ทุกอำเภอเรียบร้อยแล้ว
สสจ นครศรีธรรมราชมั่นใจเชื้อโอไมครอนกระจายทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอแล้ว หลังพบมีแนวโน้มของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเฉพาะกรณีการพบเชื้อโอไมครอนในพื้นที่ล่าสุดนั้น มีรายงานจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราช ว่าการติดเชื้อมีการสะสมในอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชประมาณ ยี่สิบ ราย จากคลัสเตอร์แม่ค้าส้มโอริมทาง โดยพบว่าน่าจะได้รับเชื้อจากนักท่องเที่ยวที่แวะซื้อสินค้า โดยทั้งหมดนั้นได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิชล อยู่ในความดูแลของแพทย์และพยาบาลแล้ว ขณะเดียวกันยังพบผู้ป่วยติดเชื้อโอไมครอนอีก หก อำเภอ คืออำเภอเมือง อำเภอถ้ำพนรา อำเภอบางขัน อำเภอท่าศาลา อำเภอขนอม รวม เจ็ด อำเภอ ขณะที่นายแพทย์จรัสพงษ์สุกรี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่า ขณะนี้มีผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนจำนวน สี่สิบเก้า ราย ซึ่งผู้ป่วยติดเชื้อสายพันธุ์ดังกล่าว มีอาการความรุนแรงของโรคน้อยกว่าสายพันธุ์เดิม แต่สามารถแพร่กระจายและติดเชื้อได้ง่าย โดยส่วนใหญ่นั้นมีความเชื่อมโยงกับพื้นที่ระบาดสูง เช่นการติดเชื้อเชื่อมต่อจากนักท่องเที่ยวจากภูเก็ต และพื้นที่ท่องเที่ยวเช่นชลบุรี ติดเชื้อจากญาติที่เดินทางมาจากต่างประเทศ และขณะนี้คาดว่าในลักษณะการระบาดนั้น เชื้อโอไมครอนกระจายอยู่ทุกอำเภอทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ต้องห่วงใยไปยังผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีน และกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด ที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้มีโรคประจำตัวเรื้อรัง เจ็ด โรค กลุ่มเปราะบาง สตรีมีครรภ์ ซึ่งจำเป็นต้องได้รับวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน
ของเราก็ตอนนี้นะครับในจังหวัดนครศรีธรรมราชมี ผู้ป่วยที่ยืนยันเป็นโอไมครอนจากประวัติที่สงสัยแล้วเราส่งตรวจไปรวมกัน สี่สิบเก้า ราย เฉพาะวันนี้ก็เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน เมื่อวานนี้ สามสิบสาม ราย วันนี้เพิ่มอีก สิบหก ราย ก็เป็นการติดเชื้ออยู่ในกลุ่มเดิมนะ เป็นแม่ค้าขายส้มโออยู่ที่นะ อยู่ที่สิชล แม่ค้ากลุ่มนี้ก็คงจะวางแผงส้มโอมีคนมาติดก็คาดว่าประมาณนั้น หรือว่าจากตรงนี้ก็ติดเพิ่มไปอีก สิบสาม คนที่สิชล ส่วนที่ขนอมก็เป็นคลัสเตอร์เดิมนะครับ ก็เป็นคลัสเตอร์ที่เกี่ยวพันกับนักท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆ แล้วก็มาสัมผัสกันนะครับ เป็นนักท่องเที่ยวจากภูเก็ตอะไรเนี้ยนะครับ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ใน สี่สิบเก้า รายนะครับ อยู่ในอำเภอสิชลนะครับ น่าจะมากกว่าเพื่อนนะ สิบสาม บวก หก ก็ สิบเก้า บวกกับอีกหนึ่ง ก็ ยี่สิบ ไปแล้วนะครับ สิชลที่ถ้ำพนรานะครับ สี่รายนะครับ นี่ก็เกี่ยวพันกับ ไปรับนะฮะญาติที่มาจากประเทศสวีเดนนะครับ ส่วนของที่ปากพนังนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวพันกับกับ walk in ที่มาจากชลบุรีนะครับ อันนี้ก็มาจากเมืองท่องเที่ยว ก็มีอาการก็ส่งตรวจนะครับ ส่วนที่ท่าศาลาที่อำเภอเมือง อำเภอเมืองก็มาหลากหลายนะ มาจากไอ้กรุงเทพ มาจากไอ้ภูเก็ต มาจากไหน แต่ก็มีอาการขึ้นมา เราก็ส่งตรวจพบที่อำเภอเมือง สิบสอง ราย ที่ขนอมนะครับ ก่อนหน้านี้ สอง ราย วันนี้ สาม ราย เป็น ห้า ราย เจ้าอวด สี่ ราย ที่เชียรใหญ่นะครับ ก็มี หนึ่ง ราย
แมคโครนี่แหละตัวจริง
ใช่ค่ะ แมคโครของครบคุณภาพดี ตัวจริงเรื่องราคา
แมคโครตัวจริง ถูกจริง ราคาขายส่ง ถูกทุกวัน
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด